ถ้าเป็นพวกนี้มันจะเน้นรองเท้าสาย support เน้นรับแรงกระแทกครับผม หลักๆที่เปลี่ยนแปลงมาจากรุ่นเดิมก็คือตัวหน้าผ้าจะเป็นแจ็คการ์ดผสม ผ้า knit ซึ่งพวกนี้เวลาเราใส่ค่อนข้างที่จะใส่สบาย แล้วก็ตัวโฟมครับผมได้โฟมตัวชนิดใหม่มา ซึ่งน้ำหนักจะเบากว่ารุ่นเดิม และก็เพิ่มความสูงของโฟม หรือความหนาของโฟมเพิ่มขึ้น 3 มิลลิเมตรเพื่อที่จะให้รับแรงกระแทกได้มากขึ้น อย่างเงี้ยนะครับผม และช่วง heel counter เนี่ยทำมาเพื่อรับเอ็นร้อยหวายป้องกันเอ็นร้อยหวายบิดระหว่างวิ่งก็คือลดอาการบาดเจ็บนะครับ แต่ทีนี้ตัวพื้นดอกยาง จะเพิ่มขึ้นจาก Clifton 8 ถึงกลางเท้า ถ้า Clifton 8 ลักษณะของดอกยางจะประมาณนี้ครับแต่ตัวนี้จะยาวขึ้น ก็คือทนการสึกหรอได้มากขึ้น